คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่ยังซื้อแพมเพิร์สแพงๆอยู่ หยุดดูคลิปนี้เลย ไซส์ เอ็กซ์ แอล หนึ่งถุงมี สามสิบหก ชิ้น ราคาไม่ถึง สอง ใบแดงใช้คุ้มถูกมากๆ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับผมแพมเพิร์สนะครับดูดูเลิฟที่บ้านเรานะครับ ใช้บ่อยมากๆครับ ใช้ตั้งแต่ลูกตอนนี้ อายุหนึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้ขวบเจ็ดเดือนแล้วเราก็ยังใช้อยู่นะครับโบถุงนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะถุงเนี้ย
ถุงนี้มีสามแพ็ค
ซื้อมาเท่าไหร่
ห้าร้อยเก้าสิบสองบาท
อุ้ยทำไมมันได้เยอะจังอ่ะแล้วทั้งหมดเนี่ยมันมันมีกี่ถุงอะทั้งหมดเนี้ย
ในนี้จะมีสามถุงนะคะ นี่เราก็จะมาแกะกันเลยเนาะ
อันปานไปดูแล้วลูกสวย โอ้โห โคตรคุ้มอ่ะ
โอ้โห
สวยไหมลูก
อันนี้เขาจัด flash sale
จัดเสียเซลใช่ไหม แล้วทำไมต้องเป็นดูดูเรือป่ะ
มันซึมซับดีนะ ซึมซับดีไม่เปียก
ที่สำคัญถูกด้วยใช่ป่ะ
เก็บก้นได้ดี
ใช่ไหม
ไม่ซึมเปื้อน
โอ้โห
นี่ค่ะ
แล้วหนึ่งถุงหนึ่งถุงมีกี่อันนะหนึ่งถุงอะ
หนึ่งถุงมีสามสิบหกชิ้น
สามสิบหกชิ้น อันนี้ใส่ได้สำหรับเด็กอายุกี่เดือนอันนี้
อันนี้ได้ตั้งแต่แล้วแต่น้ำหนักนะคะ น้ำหนักตั้งแต่สิบสองถึงสิบเจ็ดกิโลก็ได้
สิบสองถึงสิบเจ็ดกิโลใช่ไหมลูก แกะให้ดูหน่อย อยากดูเป็นหน้าตายังไง
ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห
โอ้โห สวยจังเลย
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังก็จะมีที่เก็บหลังจากที่ใช้แล้วเนาะ ก็จะฉีกง่ายมากเลย
อืม
แล้วก็จะเก็บก้นน้องได้ดีด้วย
ครับ แล้วก็มีแถบแถบความชื้นด้วยใช่ป่ะ
บอก ใช่ มีแถบความชื้น แล้วก็มีบอกไซส์น้องตรงนี้
อือสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะครับผมนะ
มีอันนี้มาด้วย
ที่ไม่รู้ว่าจะซื้อแพมเพิร์สยี่ห้อไหนดีนะครับผมแนะนำเลยนะครับ เป็นของดูเลิฟนะครับผมโบสามถุงนี้รวมทั้งหมดเท่าไหร่นะ
สามถุงนี้ตกถุงละหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทนะคะ
โอ้โห ถูกมากเลย สั่งซื้อที่ไหนเนี่ย Shopee ใช่ป่ะ
ใน Shopee ค่ะ
ครับผม
ส่งฟรีด้วยนะคะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ <laughs> ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ตัวเล็กงอแงแล้ว บ๊ายบาย
เต้ยเขามีของแถมมาด้วย เอ้ย โอ้โห